เรียนเรียนเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ราชภัฏมหาสารคามครับผม
ราชภัฏมหาสารคามปีไหนแล้วครับ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจบปีสี่เลยครับ
เพิ่งจบปีสี่
ครับ
สอบบรรจุหรือยัง
อ่ายังยังเลยครับผมกำลังกำลังหาเงินไปต่อปอบัณฑิตครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว น้องทูเรียนจบปีสี่เอกดนตรี ราชภัฏสารคาม มีความต้องการอยากเรียนต่อปบัณฑิต เพื่อให้ตัวเองมีสิทธิ์สอบบรรจุครูได้แต่ก็ต้องใช้เงินพอสมควร ท่านใดมีเหลือเฟืออยากบริจาคเพื่อการศึกษาก็ตาม คิว อาร์ Code นี้ หรือติดต่อน้องไปตาม Facebook ธงชัยสินสวัสดิ์ และน้องก็มีช่อง YouTube ชื่อว่าช่องทูต้นน้ำชี ฝากในเด้อส่งเสริมการศึกษา เยาวชนที่อยากเรียนต่อ เพื่อจะได้มีงานทำเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ น้องมีความสามารถด้านดนตรี น้องก็เอาความสามารถนั้นมาหาเงินด้วยตนเอง เห็นกะกรุณาสนับสนุนด้วยเด้อฝากไว้น้ำสักหนึ่งคน